สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม Super Lucky ในเกม Moon Knight Oni Slayer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกาชานะครับชื่อช่องผมคือ Super Lucky นะครับได้รับมอบหมายจากคุณอาร์ตนะมาเปิดกาชากันอีกเช่นเคยนะว่า จะต้องได้ในส่วนของรุยนะแล้วก็ได้อุซุยเทนเงนนะขอสองตัวนี้มานะเพื่อที่จะทำในส่วนของลุยเนี่ยเพื่อที่ทำสิบสองดาวนะส่วนอุซุยเทนเงนเนี่ยทำขอสามตัวแล้วกันนะทำประมาณสักแปดดาวเก้าดาวก็กำลังดีนะสำหรับอุซุยเทนเงนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มเกรดไม้ตายให้กับทีมนะเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วก็เป็นตัวแทงที่ดีจริงๆนะสำหรับอุซุยเทนเงนนะ แล้วก็ถ้าได้เลนมาอีกตัวหนึ่งก็ดีมากๆนะเป็นตัวแทงนะคิดว่าจะมีเลนกับตัวอุซุยเนี่ยเป็นตัวแทงนะแล้วก็ในส่วนของลุยเนี่ยนะครับในการตี damage ให้หนักๆเลยนะครับสิบสองดาวด้วยกันเนี่ยก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเปิดในใน summon อันนี้นะครับในส่วนของเอ่อในส่วนของ summon ปกตินะแล้วก็ summon พิเศษแล้วก็เหมือนกับ summon พิเศษพิเศษนะเหมือนกับพิเศษขอไข่นะขอเหมือนกับอะไรนะพิเศษใส่ไข่หลายๆฟองเลยเนี่ย <laughs> ในส่วนของกาชานี้นะแล้วก็มีกาชาหนึ่งนะก็คือในเรื่องของอนาคตนี่นะกาชาอันนี้นะในอีเวนต์นี่นะมันจะมีในส่วนของกาชา limited นะซึ่งนะตอนนี้เนี่ยอีกสองวันน่ะชิโนบุใหม่จะมานะครับชิโนบุตัวนี้เนี่ยเป็นตัว heal ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะก็ควรที่จะนะ ได้มาในเสริมทีมนะก็คือที่คิดไว้นะในส่วนของทีม ที่คุณอาร์ตตั้งใจไว้เนี่ยก็จะมีในส่วนของอุซุยนะเอ็นเงนนะแล้วก็เลนนะเพื่อเป็นตัวแทงใช่ไหมครับแล้วก็มี healer นะคือในส่วนของชิโนบุนะแล้วก็มีในส่วนของตัวโจมตีสองตัวนั่นคือครับคือรุยนะรุยปีศาจนะแล้วก็ทันจิโร่ปีศาจนะก็จะครบห้าตัว สมบูรณ์แบบนะสมบูรณ์แบบนะก็เอ่อค่อยๆพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ทีมโหดๆนะแล้วผมขอเน้นย้ำนิดนึงนะสำหรับใครที่รีนะตอนนี้เนี่ยนะควรที่จะได้รุยนะได้รุยนะเพราะรุยมันตัวแบกจริงๆนะเน้นย้ำว่าคือรุยนะรุยนะฮะนะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะที่เราจะมาเปิดในส่วนของอะไรฮะ กาชานะครับนี่นะ นี่ฮะเรามาเปิดกาชาไล่ไปแล้วกันนะสำหรับในส่วนของเอ่อกาชาปกติดีกว่านะนี่นะว่านะจะได้อะไรนะอันนี้ก็มีโอกาสได้ในส่วนของไม่แน่ใจนะมีโอกาสได้ในส่วนของตัวเสาหลักหรือเปล่านะแต่ไงแล้วแต่เนี่ยก็จะเปิดไปนะในส่วนตรงนี้นะนะฮะเปิดไปแล้วฮะ อืมไม่ได้นะไม่ได้เลยนะครับตรงนี้นะ อืมไม่ออกนะไม่ออกนะ โอเคพอพักคอแล้วนะ เรามาเอาจริงกับอันนี้นะกันนะในส่วนของตู้นี้นะขอลุยสักตัวหนึ่งนะแล้วก็อูไซเทเงนหรือเลนเลนมานะขอขอลุยตัวหนึ่งก็ดังดีนะนะฮะ อ่าไม่ได้นะ อ่ะโอเคครับก็ มาเปิดทีละสิบดีกว่านะมีโอกาสที่จะได้ตัวละครโหดๆนะนะเรามาดูนะขอให้ได้ในส่วนของเลนนะแล้วก็รุยนะครับแล้วก็ในส่วนของเทนเงินนะขอสามตัวนี้เลยกันนะตัวอื่นขออย่ามาเลยเลยกันนะอ่ะโอเคครับ อ่ะมา จัดการเลยครับ อือหือมาก็ รู้สึกว่า สิบแรกนี่คือเกลือมากเลยนะ เอาละลุ้นหน่อยฮะ โอ้ยนะฮะ โยชิโร่นะไม่มาทำไมเนี่ยนะ ยังเกลือครับต่อต่อไปต่อครับ อืมนะฮะ ชิโนบุมานะ ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะ ก็ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการอีกอะฮะ อืม เกลือเกลือ โอ้โหก็ยังไม่ใช่อีกอะเนี่ยนะฮะ โอ้โหนะฮะขอสักตัวได้ไหมอุซุยเทนเกนเลนอะไรพวกนี้ โอ้ทันจิโร่ โอ้มาอีกตัวครับ โอ้นะคานาโอะมานะ คู่สามีภรรยานะฮะ โอ้โห ตัวเอา เอาภรรยามาทำไมเนี่ยเอาสามีมาสิครับ <laughs> นะ โอ้โหภรรยามาครบแล้วสามีมาสักตัวนึงน่ะ โอ้ชิโนบุมาอีกแล้วนะ โอ้ชิโนบุมาเยอะแฮะมาบ่อยมากชิโนบุเนี่ยนะ โอ้โหเกนยะมา มูจิโร่มาครับผม แต่ก็ไม่ใช่ตัวที่ต้องการอีกแล้วนะเหลืออีกเจ็ดสิบครั้งนะ ออกมาเหอะนะลุยนะ โอ้ย ไม่ใช่ลุยอ่ะ โอ้อินโนสุเกะมานะฮะ โอ้อีกสามสิบครั้งนะฮะ โอ้โหไม่ใช่เลยนะ สุดท้ายครับ โอ้โหไม่ใช่เลยสักตัวนะ อืมนะฮะ มาเปิดในส่วนของพิเศษพิเศษนะสำหรับตู้นี้นะควรที่จะได้นะ นะอยากได้ในส่วนของรุยนะแล้วอุซุยเทนเงินนะ อือหือไม่ใช่ไม่ได้ฮะ โหเกลือเกลือครับเกลือ โอ้โหได้แต่อะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โห ใจคอจะไม่ออกเลยเนี่ย โอ้โห ไม่ออกเลยเพื่อนๆ โอ้โหนะ เรือครับเรือ ไม่ออกเลยฮะ ออกยากออกเย็นมากเลยฮะ โอ้ไม่ออกครับ โอเคครับก็ จบไปแล้วนะสำหรับการ เปิดกาชาอันแสนแบบเขาเรียกนะเกลือสุดๆไปเลยนะสำหรับวันนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปทำใจเรื่องเกลือนิดนึงนะ ก็ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ